เจมาโตกลับมาแล้วสวัสดีครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับของ จ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง รอบนี้ก็เป็นของใหม่ที่เข้าคู่กับตัว ชุดผู้หญิงที่เพิ่งจะรีวิวไปเมื่อ <coughs> ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ กี่วันวะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด ไม่ใช่ นะ ไม่กี่วันนะเอาเป็นว่า อ๋อเนี่ย หนึ่งสองสามสามวันที่แล้วสามวันที่แล้วนะครับ ก็เป็นชุดธีมสีแบบม่วงๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะมาพร้อมกับของอย่างอื่นนะอีกสองชิ้นด้วยกัน ซึ่งทั้งสามอันก็เป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมาใน กิจกรรมตู้สุ่มแปดทีนะครับ แบบนี้ นะที่ จี เอ็ม ก็กินเกลือไปเหมือนกันนะครับ <coughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเราก็ มีเกลือมีใช้ไปด้วยกันนะครับผู้เล่น สู้ โอเค กิจกรรมรอบนี้นะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ไปจนถึงวันที่ หก ตุลาคมนะครับ ก็มีเวลาให้เล่นประมาณอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์อะไรอย่างนี้ เก็บเงินไปเล่นกันได้นะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามาในตู้สุ่มแปดทีนะครับ ของข้างในจะมีของใหม่สามชิ้นเลย เริ่มจากอันแรกเป็นอาวุธก่อนละกันนะครับ ดูง่ายๆ <coughs> อาวุธรอบนี้เนี่ยจะเป็นเคียวนะครับ ระดับสี ทองก็คือตัวนี้ ใน Violet Discharge ตัวเอฟเฟกต์สวยมาก โคตรชอบ เอฟเฟกต์มันจะเป็นสายฟ้าสีม่วงดำ อย่างเท่ ธีมจะเป็นแบบคล้ายๆพวกแบบ Black Hole นี่นะ นี่ ถือว่าผ่านเลย เอฟเฟกต์อันนี้ เท่สวยงามตามท้องเรื่อง ตอนถือก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เคียวนี้ถือว่าเท่อยู่นะ นี่ <coughs> นี่คืออันที่หนึ่งที่อยู่ในตู้แปดทีรอบนี้นะครับ อันที่สอง จะเป็น สกายบอร์ด สกายบอร์ดก็อยู่ในคอลเลกชันนะครับมีอะไรโผล่มาให้ดู สกายบอร์ดระดับสี ม่วง อันนี้ก็จะ กลางๆหน่อย ถ้าจะไม่ผิดไม่ได้สวยมาก ตัวนี้นะครับ Violet Discharge เป็นแบบสำหรับคนชอบอะไรที่แบบ ธรรมดาธรรมดา นะ แต่ว่ามีเอฟเฟกต์สวยงาม เอฟเฟกต์ตัวนี้ก็สวย ไม่ค่อยมีอะไรนะ ต่อมา กลับไปใช้แมวเหมือนเดิมอันที่สามนะครับอันนี้จะเป็นชุด ผู้ชาย รอบที่เอาเนี้ยมาเป็นชุดผู้หญิงใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ใน ร้านค้าโมโคป่ะวะ ใช่ร้านค้าโมโคนะครับของชุดผู้หญิงชุดผู้ชายนี้ก็มาตู้สุ่มแปดทีนะครับเป็นชุดระดับสี ส้ม สีทอง ตัวนี้ <coughs> นี่นะครับ หมุนให้ดูก่อน แป๊บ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  หมุนให้ดูใกล้ๆด้วยแป๊บ อารมณ์จะเป็นแบบคล้ายๆพวกแบบ เหมือนซูเปอร์ฮีโร่เนาะ นี่ วิ่งวิ่ง นะ มีทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันนะครับถ้าเกิดแยกชิ้นก็คือนี่เป็น part เสื้อ เสื้อนี้ก็จะมีการเปลี่ยนสีของแบบ ผิวตัวละครด้วยนะ แบบข้างหนึ่งมันจะเป็น เหมือนโดนพลังเข้ามาอย่างเงี้ยกลายเป็นสีแบบม่วงๆก็เท่อยู่ แต่ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเสื้อคือชอบเอฟเฟกต์มากเลยนะเซตเนี้ย ถ้าเอาไปใส่ชุดอื่นน่าโคตรเท่แบบใส่แบบชุดแบบเท่ๆดำๆชุดบอลอะไรเงี้ย ชุดบอลไฟเงี้ยเป็นชุดบอลสายฟ้าดำนี่น่าเท่ กางเกงกางเกงถือว่าโอเคอยู่ นะครับ ถ้าดูทั้งตัวมันจะเป็นประมาณนี้เห็นปะกางเกง กางเกงถือว่าใช้ได้อยู่ ไม่ดูเวอร์เกินไปแล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่สวยนะเป็นสายฟ้าดำๆรองเท้านะครับรองเท้าก็มีเอฟเฟกต์ นะสายฟ้าดำขึ้นมารองเท้าก็สวยนะครับชุดนี้ รองเท้านี้เหมือนรองเท้าแบบ ยุคปัจจุบันเรานะแล้วก็มีเอฟเฟกต์ขึ้นมาเอฟเฟกต์จะขึ้นที่ขาซ้ายข้างเดียวด้วยนะ อย่างเท่ แล้วก็แว่นนะครับ แว่นอย่างที่บอกว่ามันทำให้เหมือนแบบพวกซูเปอร์ฮีโร่ มีเอฟเฟกต์ด้วยในอยากได้เอฟเฟกต์ที่ตาได้ไหมสายฟ้าดำสายฟ้าม่วงเนี่ยโอ้โหโคตรเท่ part สุดท้ายเป็น part ทรงผมนะครับทรงผมอันนี้ก็มีเอฟเฟกต์เช่นเดียวกันนะทรงผมขาว มีแบบแต่งลายด้านข้างเอฟเฟกต์เป็นสายฟ้าดำม่วง นี่ ส่วนตัวก็ว่า ชุดนี้เนี่ยกางเกงกับรองเท้าเนี่ยสวยแต่ part อื่นพี่รู้สึกแบบ เฉยๆอะเฉยๆแต่ถ้าเกิดใครชอบก็อย่างที่บอกไปว่าก็ ซื้อได้ใครที่ไม่ชอบก็ข้ามได้นะครับของเรามีขายอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะ แต่ที่เสียดายคือแบบอยากให้เอฟเฟกต์นี้ไปอยู่แบบเสื้อบอลอะไรเงี้ยนะเสื้อบอลไฟใครที่เคยมีน่าจะเห็นว่าแบบ เสื้อบอลที่มีเอฟเฟกต์มันโคตรเท่เลย นะอนาคตก็หวังว่าจะมีแบบพวกเสื้อบอลที่มีเอฟเฟกต์ต่างๆออกมานะ โอเคสำหรับราคานะครับก็ไม่แพงนะช่วงนี้พวกตู้สุ่มแปดทีนี้ก็จะมีแบบ สองราคาหลักๆก็คือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กับราคา หนึ่งพันห้าร้อย รอบนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เริ่มต้นที่ เจ็ด เพชร สิบเก้า เพชร สี่สิบเก้า เพชร เก้าสิบเก้า เพชร หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ หมดตู้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพชร ใครที่อยากซื้อก็ซื้อ ไม่อยากซื้อก็ข้ามนะ เพราะว่า <coughs> มีของให้น้องเลือกซื้อเยอะแยะ เลือกอันที่ชอบดีกว่า ส่วนใครที่เป็นสายฟรีนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้เริ่มกิจกรรม เขาเรียกอะไรนะ กิจกรรมเดือนตุลาคม กิจกรรมปิดเทอมแล้ว กิจกรรมปิดเทอมเราจะเริ่มวันที่ สามสิบ นะครับ ก็มีการ โอ้เรียกได้ว่าแจกของเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของใหม่ของเก่านะ แจกทั้งชุดผู้ชาย ชุดผู้หญิง แจกผลึกคริสตัล แจกปืนถาวร แจกโอ้เยอะนะครับ รวมไปถึงมันจะมีเขาเรียกว่าเป็น part gameplay นะครับ ที่มาเปลี่ยนการเล่นของเราก็คือตัว ไอโซของเราเนี่ยจะเลือก skill เสริมได้นะครับ เหมือนเป็น skill ไอโซเพราะฉะนั้นต้องไปเล่นกิจกรรมในแบบกิจกรรมพิเศษอยู่ด้านล่างซ้ายนะครับ ก็ไปเล่นเพื่อปลดล็อกนะครับ น้องเล่นหนึ่งวันเนี่ยน้องน่าจะปลดล็อกได้อ๋อวันแรกจะได้สองอันสามอันอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปเล่นดู มันจะปลดล็อกไอตัวความสามารถไอโซน้องได้นะครับ ซึ่งทั้งกิจกรรมนี้มันจะปลดปลดได้สี่แบบนะครับ น้องก็ไปเล่นเอา แล้วก็ปลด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 ไป อยากเล่นอันไหนก็เลือกอันนั้นนะ ส่วนตัวพี่ก็ชอบสี สีเหลืองกับสีฟ้า ถ้าเล่นแบบ สีฟ้าก็ดักทางเขาง่ายอะไรเงี้ย สีเหลืองก็ของเยอะดีรวยดี สีแดงก็ทำ damage แรงแต่สีเขียวรู้สึกว่าแบบเฉยๆหน่อยนะครับ ไปลองเล่นดูแล้วกันนะ อย่าลืมไปเล่นด้วย เพราะมันมีผลกับการเล่นเกม ใครที่ไปปลดพวกนี้ได้ไวก่อนก็จะมีตัวเลือกในการเล่นเยอะกว่าเพื่อน จบสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ไอ จี TikTok เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า